สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุคนค่ะ กลับมาพ้อกันกับดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนนั่งอยู่ห้องจัดรายการวิทยุคือเก่าอยู่บ้านนี่ละพี่น้องคะขอบคุณที่ติดตามด้วยค่ะเด้อช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน พี่น้องติดตาม พี่น้องซอยเบิ่งคลิปวิดีโอนะคะ พี่น้องจะเบิ่งซาเบิ่งเร็วบ่เป็นหยังพี่น้องเบิ่งคลิปเก่าๆย้อนหลังไปก็ได้ค่ะ ขอให้พี่น้องซอยเบิ่งคลิปวิดีโอเป็นแฮงใจนะคะ ผู้ใดมักแบบตั้นอกตั้นใจลงปั๊บเบิ่งปุ๊บก็ได้ ผู้ใดมีเวลามาเบิ่งย้อนหลังเอาก็ได้คือกันพี่น้อง เบิ่งบ่จบกลับมาเบิ่งอีกเทื่อก็ยังได้นะคะ ขอแค่พี่น้องเป็นแฮงใจโดยการเบิ่งคลิปวิดีโอนะคะ เบิ่งทุกคลิปวิดีโอแห่งขอบคุณหลายพี่น้อง ขอบคุณค่ะที่ติดตามในมือที่สาวน้ำยืนบ่ได้ไปถ่ายคลิปอีหลาอุ๋งอิ๋งบ่ได้ตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปถ่ายคลิป หลายคนกะทักมาคุยกัน หลายคนก็บอกว่าเจ้ากะหาแนวนั้นแนวนี้มาเว้าติละสาวน้ำยืน เจ้ากะเกาะติดไปเลยว่าซั่นเกาะติดข่าวเกาะติดสาวน้อยเพชรบ้านแพง ข่าวเกาะติดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เจ้าก็ว่าไปติละว่าซั่นนะคะ <laughs> แม่นบ่คะกันเลยว่าเนาะอะถ้าว่าซั่นมาคุยกันเรื่องนี้พี่น้องคะมาคุยกันเรื่องที่บอสโจเพิ่นโพสต์ขึ้นมาโพสต์ขึ้นมาในเฟซเนาะเพิ่นว่า นางฟ้าหน้าฮ้านว่าซั่นนางฟ้าหน้าฮ้าน เพลงใหม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อโจเป็นคนคิดชื่อเพลงพล็อตเรื่องส่งให้คนแต่งไป จัดการแต่งจัดการต่อล่ะครับพ่อโจบ่มีเวลาแต่งสมองเจียดไปใส่งานหลายอย่าง โจโจะฮาวฮาวเร็วๆนี้ว่าซั่นนะคะเพิ่นโพสต์ขึ้นมาส่ำนี้ล่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ป๊าดแหมสี่ร้อย ห้าร้อยคอมเมนต์พี่น้องคนแชร์ไปแล้วหกสิบเอ็ดเทื่อแค่ชื่อเพลงเด้ค่ะพี่น้องค่ะ แค่ชื่อเพลง ที่แรกว่าแม่นเพิ่นสิแต่งเอง นางฟ้าหน้าฮ้านนี่ ว่าแม่นเพิ่นสิแต่งเองอีก คือน้ำตาอีหลาน้อยจั่งซั้นเนาะ แต่ว่าที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นส่งให้ผู้แต่งส่งให้อาจารย์นักแต่งเพลงไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นบัดตานี้พี่น้องเอ้ยเนาะฮักก็ยังว่าฮักคือว่านั่นล่ะนะคะฮักก็ยังว่าฮักนะคะ <laughs> บ่คือคนบ่ฮักเด้เนาะบ่ฮักก็ยังว่าบ่ฮัก <laughs> ฮักก็คือฮักพี่น้อง เพราะฉะนั้นแค่ชื่อเพลงพ่อโจโพสต์ขึ้นว่าเกิดหยังขึ้น นี่แล้ว รอฟังครับผมปูนเด้นะคะพ่อโจพ่อโจ ยิ้มแน่ลาสิบอกแม่นูน <laughs> <laughs> พ่อโจยิ้มแนวโอมิแซวเข้ามา รอฟังจ้า ขอให้ปังๆเลยสาวน้อยเพิ่นว่านะคะ แล้วก็มีรอรับฟังค่ะ จริงๆอยากอ่านชื่อผู้คอมเมนต์อยู่ แต่ขออนุญาตบ่อ่านละกันเนาะ รอแชร์ครับบอส ว่าซั่นหอบหัวใจมาเลยนะคะ สติกเกอร์หัวใจ เบ้ย ว่าซั่น <laughs> แล้วก็แค่ซื้อ แค่ซื้อก็ดังระเบิดเถิดเทิงแล้วครับ ว่าซั่นเนาะ รอขอบตาดำเพื่อลูกสาวเลยบอส ไวๆ ว่าซั่นนะคะ คอมเมนต์มา ไม่ต้องหลับต้องนอนกันละทีนี้ เพิ่นว่า เอาแบบหน้าฮ้านเต้นมั่นกระจาย จนลืมบ้านเลยอะครับ เพิ่นว่านะคะ อินดี้โจโจ สาวหลามักแห้ง รอปั่นวิวครับ เพิ่นว่าใส่หัวใจเข้ามา จัดไปค่ะ ว่าซั่น รอคือเก่าละ เพิ่นว่าเนาะ รอฟังจ้า ขอให้เฮงๆปังๆจ้ะ เพิ่นว่า ขอบตาดำไว้รอเลย เบิ่งติล่ะพี่น้องค่ะ ขนาดแค่ชื่อเพลง ชื่อเพลงของอีหลาอุ๋งอิ๋ง นางฟ้าหน้าฮ้าน นี่ คนหักแพงกระแสตอบรับพี่น้องค่ะ คอมเมนต์ใต้โพสต์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แต่ว่าสาวน้ำยืนคิดเห็นแบบนี้พี่น้อง สาวน้ำยืนคิดเห็นเพลงหนึ่งที่ถ้าว่า อ่า นางฟ้าหน้าฮ้านนี่เนาะ สาวน้ำยืนคิดไปเห็นตอนที่อีหลาอุ๋งอิ๋งฮ้องเพลง อ่า นางฟ้าสารพันพี่น้อง แก๊งนางฟ้านะคะ อีหลามักเอามาฮ้องในช่วงออกฉากออกลำ แล้วลางเทื่อก็มีช่วงเตยล่า ลางเทื่อก็เพิ่งเห็น เพิ่งเห็นอยู่ทางกรุงเทพมื้อนั้นนะคะ เพิ่นเอาไปฮ้องในช่วงคอนเสิร์ตนำ ช่วงที่อีหลาเปิดโตเนาะ เพิ่นเอามาฮ้องนะคะ คือนางฟ้าสารพัน หรือว่าแก๊งนางฟ้านั่นล่ะนะคะ โอ้ย ม่วนพี่น้อง พี่น้องเฮาถืออกถือใจเต้นหน้าฮ้าน เป็นกำลังใจแบบม่วนเลยทีเดียว อีหลาก็เต้นตาฮักนะคะ สำหรับบทเพลงนั้น สาวน้ำยืนว่าบทเพลงนี้ก็คือสิบ่ธรรมดา เพิ่นว่าเห็นบ่ พ่อโจเพิ่นบอกเอาโจโจห่าวๆว่าซั่น เร็วๆนี้ นี่ๆมีผู้คอมเมนต์ ออกให้ท่านช่วงเล่นในผับเด้อว่าซั่น สองเดือนว่าซั่นนะคะ <laughs> ในช่วงสองเดือนนี้ว่าซั่นเนาะ โอ้ย มันคือสิฟ้าวแท้เนาะบัดตานี้นะ แต่ว่าสาวน้ำยืนคิดว่าทันเด้ คิดว่าทัน ถ้าเพิ่นเฮ็ดงานนี่เพิ่นจะคิดเร็วทำเร็ว แต่ว่างานนั้นงานคุณภาพพี่น้อง ถือว่าความเป็นมืออาชีพนะคะ เพิ่นมีพร้อม พร้อมในส่วนของ อ่า ทีมงานมืออาชีพนำพี่น้อง คือคิดเร็วทำเร็ว นักแต่งกับมืออาชีพ นักดนตรีกับมืออาชีพ การเฮ็ดงานเพิ่นก็เลยออกมาเป็นผลงานคุณภาพแบบมืออาชีพ เร็วทันใจ อ่า ทันเวลาเนาะ อ่า ตีเหล็ก ตีตอนฮ้อน เพิ่นว่านี่ล่ะนะคะ เร็วทันใจทันเวลาทันเวลา แล้วก็ม่วนพี่น้อง คือเราฟังอีหล่าเนาะ ตอนนี้ฮ้องเพลงสิมีเพลงเร็วๆนี่หลาย บ่ว่าจะเป็นอ่าอิหยังก็ปาเมียมาเลยจั่งซี้แม่นบ่คะก็คือถูกอกถูกใจทันใจนะคะ คือโจ๊ะๆห้าวๆก็ได้ เอาเหงาๆเศร้าๆก็เข้าทางเพิ่นว่าซั่นเถาะเนาะอ่าสำหรับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะนี่ พี่น้องก็จะรอติดตามเลยเบิ่งติล่ะพี่น้องค่ะพ่อโจยิ้มแน่ <laughs> พ่อโจยิ้มแน่จ้า <laughs> มีแซวเข้ามาเป็นระยะระยะตลอดนะคะ ว้าวว่าซั่นรอครับ รอรอฟังแล้วครับ จวดจวดเพิ่นน่ะรอปั่นวิวอ่าครับบอสว่าซั่นเนาะนี่ เอาแล้วเอาแล้วเพิ่นว่าเมื่อคืนม่วนคักครับบอสว่าซั่นสะเดิดแท้งานนี้เพิ่นว่านี่คือคอมเมนต์อ่าเป็นกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ แค่เราเห็นชื่อเพลงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะก็อยากฟังแล้วก็ท่าลุ้นแล้วว่าสิได้ออกมาประมาณใด แต่ว่าสาวน้ำยืนว่าก็สิประมาณเอาใจเราผู้ม่วนหน้าฮ้านนำกันนี่ล่ะ ให้สมกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งได้ฉายาขวัญใจสายหน้าฮ้านอ่าหน้าฮ้านต้องม่วนหน้าฮ้านต้องถูกอกถูกใจ ได้เต้นได้ฟ้อนไปนำกันเนาะโดยเฉพาะเพื่อนสาว <laughs> โดยเฉพาะเพื่อนสาวว่าซั่นเนาะโอ๊ยอยู่ไสก็บ่ก็ขาดเพิ่นบ่ได้พี่น้องเพื่อนสาวนี่นะคะโดยเฉพาะนี่ต้องได้เต้นหน้าฮ้านแบบแบบสุดยอดล่ะนะคะ นี่เห็นคอมเมนต์ได้หลายพี่น้องก็เลยตื่นเต้นก็เลยว่าอ้าวนี่พี่น้องแฮ่งเว้าอยู่ว่าสาวน้ำยืนยามเจ้าบ่ได้ไปถ่ายคลิป เจ้าก็มานั่งเว้าก็ได้ตั่วว่าซั่นแม่ติดตามเจ้าอยู่แม่ก็อยากฟังเจ้าเว้าอยู่ว่าซั่นเอาจั่งซั้นบ่คะแม่ <laughs> เอาจั่งซั้นเนาะจ้าก็เลยว่าอ้าวเดี๋ยวสาวน้ำยืนก็ทยอยเฮ็ดคลิปฝากตอนพี่น้องไปละกันเนาะอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องคะยังจะเฮ็ดไปเรื่อยๆอยู่นะคะเป็นกำลังใจก็พอดีนั่นล่ะถ้าว่าซั่นเอ้าเดี๋ยวคลิปหน้าสาวน้ำยืนจะคุยถึงเรื่องที่เห็นบอสโจเพิ่นโพสต์ก่อนหน้านี้ก็ว่าสิบ่ทันเว้าดอกเพราะว่าเฮาก็บ่ทันรู้รายละเอียดว่าเพิ่นจะเฮ็ดจั่งใดอิหยังจั่งใดแต่ว่าสาวน้ำยืนก็จะเดี๋ยวเว้ากันเรื่องนี้เรื่องจัดระเบียบยูทูบเบอร์อ่านะในคลิปหน้าแล้วกันเนาะบอสโจเพิ่นโพสต์ไว้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใกล้โตพี่น้อง มันเป็นเรื่องใกล้หัวใจนำนะคะ <laughs> ใกล้โจใกล้ตัวและใกล้หัวใจนำว่าซั่นเอ้าเดี๋ยวคุยกันในคลิปหน้าพี่น้องค่ะเรื่องบอสโจ จะจัดระเบียบยูทูบเบอร์ในฤดูกาลหน้านะคะ ส่วนคลิปนี้ก็คุยกันเรื่องเพลงใหม่ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะ นางฟ้าหน้าฮ้าน สิเป็นจั่งใด พี่น้องว่าสิโจ๊ะส่ำใด สิม่วนจั่งใด ใต้คลิปค่ะ ร่วมแสดงความคิดเห็นไปนำกัน แล้วเราก็เตรียมที่จะถ่าฟัง ถ่าแชร์ ถ่าเชียร์ซอยกันแม่นบ่คะ ถ้าแม่นใต้คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวพ้อกันในคลิปต่อไป คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณที่ติดตามและเบิ่งคลิปวิดีโอทางช่อง YouTube ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ติดตามเพจ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ขอบคุณหลายๆค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ